เรียกได้ว่าไลค์เมนต์สนั่นเลยค่ะ โบว์ เมลดาลงรูปแกล้งตัวเองคนอะไรหลับก็ยังสวย ก่อนหน้านี้นางเอกสาวโบว์ เมลดาสร้างกระแสฮือฮาด้วยภาพติดพาสปอร์ตที่หลายคนเห็นแล้วยังต้องเอ่ยปากชมพร้อมยกนิ้วให้ ล่าสุดโบว์ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งค่ะ กับภาพนอนหลับที่หลายคนต่างลงเห็นว่าก็ยังสวย แม้เจ้าตัวจะไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ก็ตามค่ะ โดยล่าสุดโบว์ เมลดาได้เผยภาพพร้อมระบุแคปชั่นบอกเรื่องราวว่า เมื่อเรามานวดและอยากหลับสวยเหมือนกับนางเอกละคร แต่สิ่งที่ได้ทำไม งานนี้หลายคนแห่สนั่นไอจี นอนยังไงให้น่ารัก สวยทุกอิริยาบถค่ะ สวยอยู่นะว่าไม่ได้ สวยนะ หลับก็ยังสวยนะ ไม่สวยตรงไหนก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ